สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มื้อนี้แม่ซีม่อนจะพามาชมแฟนหน้ากับซีม่อน อันระบายสีงานศิลปะแม่ซีม่อนเฮ็ดงานศิลปะอัน ตอนสมัยเรียนหนังสือเรียนมแม่ซีม่อนก็เลยเอามาเฮ็ดให้ลูก ระบายสีเหรียญเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งซีม่อนระบายสีน้ำเงิน ที่ว่าเป็นถุงปูน ถุงปูนที่ว่าเป็นสีขาวๆพี่น้องมาผสมน้ำแล้วก็ใส่แบบนี่พี่น้อง แล้วใส่แบบเสร็จแล้วปล่อยให้แห้งแล้วก็ออกมาเป็นรูปต่างๆสมัยแม่ซีม่อนอันในเฮ็ดตอนเรียนอยู่มสองมสามแม่ซีม่อนก็เฮ็ดจั่งซี้ส่งครู มันเป็นงานศิลปะสำหรับระบายสีพี่น้อง งานปูนเปื่อย แม่ซีม่อนก็ลืมชื่อภาษาไทยพี่น้องเอ้ย <laughs> อยากหัวเคยเฮ็ดเคยเรียนอยู่เมืองไทยก็เลยมาเฮ็ดให้ลูกเรียนอยู่เมืองนอก ซื้อปูนที่ว่าสำเร็จแล้วก็มาผสมน้ำพี่น้องแล้วก็มาเฮ็ดรูปแบบ พู้นน่ะทาเคร่งครัด มาคักสนุกสนานเอาสีผสมกันพู้นน่ะพี่น้อง จุ่มทุกสีเลย <laughs> จุ่มทุกสี เพิ่นแต่ก็เว้าอิหยังกันดอกเด้อพี่กับน้อง เบิ่งเอาเด้อจ้าสวยๆเอา ตั้งหน้าตั้งตา พากันเฮ็ด ผสมสีจากสีขาวเป็นสีขุ่นแล้วซีม่อน แม่ซีม่อนก็ทาพากตามมันในสไตล์แม่ซีม่อนคือเก่าเด้อจ้าพากผิดพากถูกก็เสียสิทธิ์เสียเอ็นไปนำกันเด้อจ้า <laughs> งามบ่จ้า ซีม่อน ซีม่อน แอดแตด <laughs> จักก็แม่นอีหยังเด้อทาสีแม่ซีม่อนตามสไตล์ซีม่อนแฟนน่ะ คำขันคลายเครียดคือเก่า เหมือนสนุกสนานแม่ซีม่อนก็สิบ่พากแล้วเด้อจ้าให้เบิ่งการอันในระบายสีของเด็กน้อยสองแสบ ซีม่อนผสมสีจากสีดีๆกลายเป็นสีรวมมิตรแล้วพี่น้องจ๋าโอ้ยเอาเข้าไปตามใจเจ้าเธอล่ะ <laughs> ใส่หอดอันในกากเพชรพี่น้อง กากเพชรเททีเดียวก็รูปออกหมดเลยนะแค่น่ะ งานศิลปะเคร่งครัด ใส่ใจการเรียนค่ะพี่น้อง แม่ซีม่อนว่าสิบ่พากก็อดใจบ่ได้ <laughs> พากคือเก่า <laughs> สวยสวยอุ่นใส่กากเพชรแล้วพี่น้อง งามคักงามแน่ ซีม่อนบ่มีการทาพี่น้องผสมสีอย่างเดียว จะเอาสีใสผสมสีใสผสมกันเนี่ยจากสีเหลืองกลายเป็นสีขุ่นจากสีขุ่นกลายเป็นสีแดงสีส้มสีม่วงม้วนกันอะเนาะ สนุกในการเราอันใดผสมสีแล้วซีม่อนบ่ได้ระบายแล้ว ผสมสีมั่วเข้ากันจักกะสีม่วงสีแหล่สีหยังไปนำกันหมดพี่น้องมันเทกากเพชรใส่ผุนใส่หลายผุนน่ะใส่หลายจนว่าหมดแล้ว <laughs> กากเพชรมีแค่อันกล่องน้อยๆเทใส่หมดเลยซีม่อน งานศิลปะ กิจกรรมให้เด็กน้อย ความคิดสร้างสรรค์ ออกแบบลายสีแต่ละต่างๆ มึงเอาพี่น้อง โอ้ยโอ้ย แม่ซีม่อนก็บ่พากเด้อจ้าเด้อให้เบิ่ง <laughs> ซีม่อนก็ระบายสีแหน่ซีม่อนเอ้ยผสมสีอยู่นั่นแล้ว คนใส่สีกันรวมกันรวมมิตรไปหมดแล้ว จากสีน้ำเงินกลายเป็นสีดำจากสีดำก็กลายเป็นสีอันอันไรน้ำตาลสีหยังไปทั่วพุ่นพี่น้องพุ่นผสมแล้วห้าสีหกสีสิบสีพี่น้อง เอาเอา พุ่นสีติดแขนแล้วเห็นบ่นั่น เอาฝ่าฟังคักเอาเฮ็ดเข้าไป พุ่นใส่หอดกากเพชรความสวยงามชั้นเลิศ <laughs> ความสนุกสนานของเด็กน้อยเอามาเบิ่งแหน่ซีม่อนอันใส่กากเพชรละลายนั่น ปื๊ดเหลี่ยมมาบมาบมาบอยู่พี่น้อง สวยงามอลังการงานสร้างด้วยกากเพชรจักกะสีอยู่ใส่เด้อเด้อ ใส่กากเพชรหลายคักหลายแน่ สะท้อนแสงจนว่าเสียบตายาวๆ ผุนท่าระบายสีแหล่แต๊ดซิมอง <laughs> เอาใส่กากเพชรแฟน่ะผุนได้หลายอันแล้ว ผุนซีมอนมุ่งมาท่านะท่าเอาท่าเอา แม่ซีมอนกับภาคเร็วๆพี่น้องผู้ใดฟังบ่รู้เรื่องฟังบ่ทันก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า <laughs> ไปแล้วซีมอนไปหาล้างพู่กันแล้ว แฟนนาก็ยังผสมสีใส่คือเก่า คลิปวิดีโอก็ยาวๆสักหน่อยหนึ่งเด้อจ้าจักห้านาทีพี่น้องเฮ็ดคลิปสั้นมาหลายแล้วแล้วก็เอาจักห้านาทีแน่ ใกล้ท้ายคลิปแล้วพี่น้องจ้าคลิปวิดีโอแม่ซีม่อนก็ถ่ายสักห้านาทีสามนาที ยาวหลายๆก็ จักจะถ่ายแนวใดก็บ่รู้คือกันพี่น้องถ่ายหลายๆก็บ่เป็นตาเบิ่งยาว ก็เป็นตาเบื่อเนาะพี่น้องเบิ่งสั้นๆเอาเด้อจ้า มาแล้วซีม่อนล้างพู่กันแล้วมาระบายสีต่อแหล่แต่ สีแนวเดียวพี่น้อง ถ่ายคลิปแล้วจ้าแฟนนาก็ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เขามารับชมด้วยจ้า ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งให้แม่ซีม่อนกับเด็กๆเพื่อเป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้า
Nee.
บ๊ายบายฝากติดตามคลิปหน้าจ้า
En bye bye.
<laughs>
Bye bye.